สาวเยอะมากแต่แฟนมาคุมเขาหมายถึงใครอ่ะ
ไม่ช่วงนี้เขาเป็นช่วงย้ายที่พักไม่มีที่พักก็เลยต้องพามา
ออกให้หน่อยค่ะ
ถ้าอยู่ในคูบอลก็อันตราย ติดแต่พี่แต่ก่อนผมไม่เคยติดอยู่แล้ว
แล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวต้องติดละ
เพราะว่าอะไร
ไอ้คนบ่น
ใครบ่น
น่ารักตัวติดกันตลอดจริงๆค่ะสำหรับคู่รักสุดฟินคู่นี้ หนุ่มแน็กชาลี และแฟนสาวจีกามินค่ะ ที่ล่าสุดค่ะหนุ่มแน็กชาลีต้องออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ
มาทำงานที่ Homepro กับพี่แก้มบุ๋มและแก๊งสาวๆแก๊งนางร้ายค่ะ งานนี้ก็มีคนพกแฟนมาด้วยสิคะ แฟนเขาก็น่ารักสุดๆค่ะนั่งเฝ้าชาลีแต่งหน้า คอยดูแล อวยชาลีหล่อไม่ไหวสุดๆ ชมแฟนไม่หยุดจริงๆค่ะ งานนี้แฟนๆก็แห่แซวว่านายหญิงกามินคลั่งรักไม่ไหวก็แฟนเขาวันนี้จัดเต็มหล่อเท่สักขนาดนี้จะไม่คลั่งรักยังไงไหวจริงไหมคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ Very หล่อมากมาก
ชมแฟนเหรอ
Who are you? วันนี้วันนี้เอ่อทะเล manager ค่ะลิลลี่น้ำตา ว้าว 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 โอ้โห ว้าว Yes ตอนนี้ โอเค three minutes.
I love you, I love you. Please don't hate, don't hate me, please. I love people, okay ค่ะ Don't hate me. วันนี้วันนี้ฉันชื่อกามินค่ะวันนี้กามินชาลี one day manager ค่ะよろしくお願いします You why you why me
ดูพุทธ รอเลขาพีทมาก
เป็นชายพุทธิพัฒน์โอ้ยหล่อไม่ปรึกษาใครเลยเนี่ย
หล่อมาก
ดูมีคนมาให้กำลังใจ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ